ตามกันต่อนะครับความเคลื่อนไหวของสงครามอิสราเอลและฮามาสนะครับประเทศไทยเป็นประเทศที่ได้รับผลกระทบนะครับเรายังมีตัวประกันอยู่ในพื้นที่ที่เสี่ยงภัยและที่สำคัญเราก็ยังคงมีภารกิจสำคัญในการอพยพคนไทยเพื่อกลับประเทศไทยในขณะเดียวกันความเคลื่อนไหวของทั่วโลกก่อนหน้านี้คุณผู้ชมจะเห็นว่าแต่ละประเทศโดยเฉพาะในซีกโลกยุโรปนะ
ค่ะ
จะมีกลุ่มคนที่นับถือศาสนาอิสลามและเป็นกลุ่มที่สนับสนุนรัฐปาเลสไตน์นะฮะที่ออกมาประท้วงแล้วก็ประณามการกระทำความรุนแรงของอิสราเอล
ใช่ อืม
ทั่วโลกเลยฮะ ของไทยเนี่ยยังไม่เคยเกิดขึ้นแต่ล่าสุดก็มาแล้วนะครับหน้าสถานทูตอิสราเอลวันนี้กลุ่มที่แสดงตัวว่าสนับสนุนปาเลสไตน์ ออกมาแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ครับ ชูป้ายเรียกร้องสันติภาพพร้อมกล่าวบทสรรเสริญของชีอะห์ หรือคำกล่าวสรรเสริญพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ ตามด้วยการตะโกนร่วมกัน ด้วยถ้อยคำที่รุนแรงนะฮะก็คือโจมตีการกระทำของอิสราเอลนั่นเองจริงๆคำแรงกว่านี้ครับแต่เราก็จำเป็นที่จะต้องคำนึงถึงการนำเสนอโดยผู้ทำกิจกรรมระบุว่าเป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ในการต่อต้านการกระทำของอิสราเอลอย่างชอบธรรม
อืม
โดยตลอดช่วงเช้าวันนี้เนี่ยที่หน้าสถานทูตก็มีหลากหลายท่านที่ไปร่วมนำโดยคุณไซยิดสุไลมานอุไซนีผู้นำชีอะห์แห่งประเทศไทยเดินทางมารวมตัวกันจำนวนมากลองไปดูถึงข้อเรียกร้องที่เขามาแสดงออกวันนี้นะครับ
ค่ะ
คือกลุ่มคนที่มาบอกชาวปาเลสไตน์ถูกข่มเหงรังแกมากว่า 75 ปีขณะที่ชาติตะวันตกก็สนับสนุนให้ชาวยิวซึ่งก็คงจะหมายถึงอิสราเอลเข้ามามีการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์โดยที่สหประชาชาตินิ่งเฉยเมื่อเวลาผ่านไปก็ไม่มีหน่วยงานใดคุ้มครองชาวปาเลสไตน์จึงต้องต่อสู้ในรูปแบบต่างๆใช้ร่างกายและอาวุธสงครามพลีชีพเพื่อสู้การกดขี่ให้เสียงระเบิดได้ยินไปทั้งโลกว่าเราถูกกดขี่ขณะที่สื่อก็ถูกควบคุมโดยชาวยิวข่าวต่างๆจึงไม่ปรากฏในหน้าสื่อ ด้านผู้นำชีอะห์ในประเทศไทยคุณไซยิดสุไลมานฮูไซนีครับบอกว่าวันนี้มาต่อสู้เพื่อชาวปาเลสไตน์ในเชิงสัญลักษณ์และมาเพื่อต้องการเรียกร้องว่าอย่าปิดตากับการกดขี่เพราะการกดขี่ความชั่วที่ร้ายแรงที่สุดและเชื่อว่าถ้าปัญหาปาเลสไตน์ไม่จบโลกทั้งโลกก็จะต้องเจ็บปวดด้วยกัน
ถ้าพี่น้องของเราโดนกดขี่โดนฆ่าที่กาซา เราที่อยู่ในประเทศไทยก็ต้องเจ็บด้วย เรามาในวันนี้เพื่อจะบอกกับพี่น้องทุกคนเพื่อจะบอกกับสื่อทั้งหมดว่าอย่าปิดตากับการกดขี่อันนี้ เพราะการกดขี่คือการกดขี่วันหนึ่งมันกดขี่ในประเทศไทยอีกวันหนึ่งก็มันจะกดขี่พี่น้องไปทั่วทั้งโลกการยอมรับการกดขี่นั่นคือความชั่วที่ร้ายแรงที่สุด ไม่ว่าจะกดขี่ไปเลยเรามาบอกสิ่งนี้เพื่อจะบอกว่าก่อนที่จะสายเกินแก้เพราะถ้าปัญหาปาเลสไตน์ไม่จบในวันนี้ผมขอยืนยันและฟันธงกับพี่น้องว่าโลกทั้งโลกจะต้องเจ็บปวดกับสงครามครั้งนี้ถ้าไม่หยุด
นอกจากนี้นายไซยิดสุไลมานยังพูดถึงแรงงานคนไทยครับที่ถูกจับกุมโดยยืนยันว่าฮามาสจะไม่ทำอันตรายอะไรกับพวกเขาและจะได้รับการปล่อยตัวโดยเร็วที่สุดแน่นอนเพราะตัวประกันเฉลยหรืออะไรก็ตามที่ไม่ใช่อิสราเอลพวกเขาคือแขกของเราขนาดเราโดนเข่นฆ่ามาตลอด 75 ปียังมีความเป็นมนุษย์มากกว่ามนุษย์ที่เฉยเมยต่อการถูกกดขี่
วันนี้แรงงานไทยที่ถูกจับโดยฮามาสก็ยืนยันเราจะไม่ทำอันตรายใดๆกับพวกเขา เขาจะได้รับการปล่อยตัวอย่างเร็วที่สุดแรงงานตัวประกันเฉลยศึกแล้วแต่จะเรียกที่ไม่ใช่อิสราเอลคือแขกของเรา คนที่ถูกรังแกคนที่ถูกกดขี่คนที่ถูกเข่นฆ่าตลอดบริษัท75 ปียังมีความเป็นมนุษย์ มากกว่ามนุษย์อีกหลายคนที่ เฉยเมยต่อการถูกกดขี่ของพวกเขา
ทางผู้นำชีอะยังปราศัยบอกอีกนะครับว่าที่ปราศัยหันหลังให้สถานทูตอิสราเอลในวันนี้เพราะต้องการหันหลังให้กับกลุ่มยิวเพราะชาวยิวพูดไม่รู้เรื่องเราต้องการพูดและทำกิจกรรมของกลุ่มผู้สนับสนุนปาเลสไตน์ในวันนี้ครับและที่สำคัญคือ เท่าที่เห็นนะครับก็จะมีกลุ่มผู้ที่นับถือศาสนาต่างๆส่วนใหญ่ก็จะเป็นศาสนาอิสลามเนี่ยนะครับมาเข้าร่วมในงานแต่ทั้งนี้มีนักเคลื่อนไหวทางการเมืองไปเข้าร่วมด้วยนะครับ
ค่ะ
อย่างคุณจตุพรพรหมพันธ์และทนายนิติธรล้ำเหลือหรือทนายนกเขาด้วย
ก็ไปนะคะทั้งสองท่านนะคะคนแรกก่อนค่ะคุณนิติธรนะคะบอกว่าจริงๆที่มานะเป้าหมายในการทำกิจกรรมวันนี้ของตัวเขานะคะไม่ได้เป็นการเลือกข้างปาเลสไตน์แต่ว่าอยากจะมาเพื่อต่อต้านการกดขี่คือเขาบอกว่าเขามองว่าการเคลื่อนไหวลักษณะนี้ไม่ได้มีเป้าหมายเพื่อทำร้ายใครหรอกถ้าเทียบกับพาดพิงไปถึงท่านนายกนะคะถ้าเทียบกับการที่นายกทวิตข้อความประณามโจมตีอิสราเอลก่อนหน้านี้เนี่ยชุมนุมวันนี้นี่เทียบไม่ได้เลยนะลองฟังเสียงดูค่ะ
วันนี้เราต้องเข้าใจก่อน ประชาชนไม่เคยเลือกข้าง ที่เขาออกมาแม้จะมีคำว่าปาเลสไตน์ แต่ถ้าเราฟังให้ดีเขาไม่ได้เลือกเฉพาะปาเลสไตน์ เขาเลือกการต่อต้านการกดขี่ เขาปลดปล่อยการกดขี่ และการแสดงออกแบบนี้อย่างที่บอกแล้วว่าไม่ได้มีความมุ่งหมายที่จะทำลายใคร ถ้าเทียบกันการแสดงออกแบบนี้ น้อยกว่า มีผลกระทบกระเทือนที่เรื่องบอกว่าไม่มีเลยเทียบกับคำพูดของนายก ลองชั่งน้ำหนักดูว่าการพูดของนายกในการเลือกข้าง กับสิ่งที่ประชาชนแสดงออกฉะนั้นพี่น้องประชาชน ไม่ต้องไปกังวล และคนพวกนี้นะครับ ตัวแทนของเขา ก็ประสานงาน กับผู้มีอำนาจในรัฐบาลไทย กำลังช่วยเหลือคนที่ตกเป็นเฉลยอยู่ในขณะนี้
เนี่ยค่ะ คนที่1นะคะ ส่วนอีกหนึ่งคนคุณจตุพรค่ะ บอกว่าผมเนี่ยนะเป็นคนที่ศึกษาประวัติศาสตร์ในทุกมุม เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเชื่อแค่ตอนใดตอนหนึ่งไม่ได้
ท่านสามีผมเป็นอาจารย์ของอุสมาลุ
เพราะว่าเรื่องนี้มันเกิดขึ้นมานานแล้ว
นะครับนักต่อสู้ที่เป็นน้องผม
แล้วประเทศไทยก็มีพี่น้องมุสลิมอยู่เยอะนะคะถ้าคนมุสลิมไม่ต่อสู้การกดขี่จะกลายเป็นเรื่องแปลกในประเทศไทย
ร่างของอุสมานก็อยู่ที่ พื้นที่ของท่านสาธิต และก็แต่ละคนก็มีความห่วงใยในชาติบ้าน
ในฐานะที่เป็นนักต่อสู้เคลื่อนไหวคนหนึ่งเนี่ยต่อสู้เรื่องการถูกกดขี่มาตลอดเนี่ยก็ต้องออกมาเคลื่อนไหว
เมื่อวานในกิจกรรมผมก็ไปเมื่อวานจากกรุงเทพต่างจังหวัด พี่น้องเขารู้ว่าความคดีมุสลิมในสังคมชายแดนภาคใต้กันมายาวนาน
การกดขี่ในต่างประเทศเพราะว่าถือว่าเป็นพี่น้องกันทั้งนั้น
ช่วยเหลือกันมายาวนาน ไม่ใช่เป็นกรณีแรก ที่เราร่วมกับพี่น้องมุสลิม
ฟังเสียงได้เลยค่ะ
เราเป็นนักเคลื่อนไหวมาตลอดชีวิตต่อสู้เรื่องการกดขี่ไม่ว่ากดขี่ในประเทศ หรือจะเป็นต่างประเทศก็เป็นพี่น้องกันทั้งสิ้น และที่สำคัญที่สุด บรรดาผู้นำนะครับของพี่น้องมุสลิมเนี่ย เขาทำหน้าที่นะครับในการเจรจาช่วยเหลือบรรดาเฉลยนะครับกันอย่างเต็มที่โดยประสานงานกับกลไกรัฐที่บอกว่าเป็นห่วงเรื่องความมั่นคง ฝ่ายความมั่นคงไทยจะเข้าใจเป็นอย่างดีนะครับวันนี้นะครับมันจะได้เป็นการแสดงออกว่า คนไทยไม่ได้ปล่อยปละละเลยไม่ใช่เชื่อด้านเดียวคือปัญหาว่าพอติดกระดุมเม็ดแรกมันผิดและต้องยอมรับสภาพความเป็นจริงว่าทุกอย่างเป็นไปด้วยความล่าช้าผิดปกติ ทุกเรื่องราวเพียงแต่ว่าพอจุดสตาร์ทการพูดแรกที่มันเป็นปัญหา นะครับคือการทวิตแรกของนายกรัฐมนตรีต้องยอมรับความจริงก็เป็นปัญหา
เนี่ยค่ะก็ทิ้งท้ายเอาไว้นะคะว่าสุดท้ายแล้วเราจะมองว่าถ้าอยากจะให้เกิดสันติภาพจริงๆเนี่ยต้องมองด้วยความเข้าใจถึงแม้ว่าเป็นคนนอกทุกคนก็ต้องการสันติภาพทั้งนั้นแหละ
ทางกลุ่มนี้เองก็ตั้งข้อสังเกตด้วยนะถึงการช่วยเหลือตัวประกัน ในขณะที่รัฐบาลพยายามเดินหน้าเต็มที่เนี่ยส่วนหนึ่งที่ทำให้ตอนนี้ตัวประกันเรายังอยู่ในพื้นที่ซึ่งเสี่ยงนะฮะอาจจะเป็นด้วยหรือไม่กับการแสดงออกในประเทศนะฮะที่ดูแล้วยังเพิกเฉยต่อการถูกกดขี่เป็นกลุ่มที่เขาออกมาแสดงออกแบบนี้
ค่ะ